เจ้าจักโตละปะ
ว่าต่อหมดทั้งสามนี่ล่ะ
โอ้ ชุดสาม ให้เพิ่นหลายปานใด
ตัวละ 3,300 ตัวละ 13,300
13,300 ถืก 30,000
500 ไป เอาเต็ม มันตกไป 40,000 กับ 500 นี่
ตอนแรกให้อยู่ 39,900
เขาบอกสิงก็ให้อยู่เดี๋ยวมาเช้าไปบ่ได้ว่า เพราะว่าหลาย
ขอเพิ่มมาตัวละ 200
บักเซ็งก็ว่า 40,000 หยัง 40,000 หยังอยู่ ค่อยว่า อันนี้เอา 40,000 กับ 500 นี่นะไป นี่ ตกตัวละ 13,500 หนึ่ง ตัวนี้บ่ได้จักบาท ตัวนี้จะขึ้นนี่
มันงัว <coughs> มันงัวตัวละ 13 พี่น้อง
ใส่วัสเลียใส่กัน
ตัวละ 13,000 ครับ เป็นแม่แยกลูกครับ งัว ช่วงนี้งัวแม่แยกลูก งัวโค้งนี่ เริ่มมาแรงครับพี่น้อง ตลาดต้องการหลายครับ ในห้างในนี่เขาเจ้าก็ต้องการไปขุนครับพี่น้อง ความสูง 140 ขึ้นทุกตัวครับพี่น้อง ทั้งพุ่น 140 บวกครับ นี่พี่น้อง เนื้อตัวถือว่าโอเคใช้ได้อยู่พี่น้อง
ตามหมอสิงห์นี่ หมอสิงห์
สมองเจ้าล่ะ
เออ
เดี๋ยวนำเพิ่น 40,500
เออ
ผมถามว่า 40,000 เท่าไหร่อยู่เมื่อเช้านี่ 60,000 60,000 อยู่หั่น โอ้ย ซื้อ ซื้อ ซื้อ
นี่ นี่ นี่
ซื้อ
ไปมัน 500
ไปมัน 500
40,500 ซื้อไง คิดเจ้าอยู่นี่ไรอยู่นี่
แม่น
แต่เราเอาบอกเขาเด้อ เขาเอา เว้าเล่น เว้าเล่น
แก้ไปสว่าง
ระวังเด้อเจ้า ระวังเด้อ ระวังเด้อ
นี่รถหกล้อแกมันไข่อยู่หรอก เอา
เอามาคน
ไว้มันบ่หมดซื่อๆ ได้จ้างกับเจ้ามานะ เรื่องอะนะ
แผนกยุยงส่งเสริม
เขาบ่มาคนลูก
บ่จ้างเขา
แม่นบ่
ค่อยบ่ได้คิดยาก
เอาเงินให้เราไป เอา 40,000 อะ
ให้หลายปานใดก็บ่ขาย คันบ่มัก
บ่มักความเว้า
ครับ
สมองเจ้านะ สมองเล็บ
เอาแล้วครับ แล้ว แล้วพี่น้อง เพิ่นเอาไปขุนบ่
ครับ
ครับ
เนื้อมันก็อ้วน
บ่ได้ให้
เรียบร้อยครับ
ว่างัวมันมีเนื้อแล้ว
โอ้ งัวมันงามอยู่ดิ มันใสแล้ว
มีเนื้อแล้ว
ครับ
หลักของเฮาได้
เหลื่อมแล้ว เรียบร้อยครับ
ราคา
เอา 2,000 บ่ เอาตัวละ 500 คือว่านั่นล่ะ
ว่า
บ่ยาซื้อ
โอ้โห โอ้โห อันนั้นก็พูดแห้งกัน
แย่งมันแล้ว แล้วเจ้ามื้อนี้จะแย่ง
ให้ 45,000 เดี๋ยวเช้านี่
ไปมื้อที่สามแล้วครับพี่น้อง ฮ้อยก้านปล่อยไปมื้อแรก 40,500 จาก 40,500 ออกมาตัวละ 500 ครับพี่น้อง เป็น 42,000 ครับ
ขาย 40,000 กับ 500 เฮ้ยครับ เอาค่ามือเลย 1,500 กำไร
มันบ่หรืออ้วน แม่ลูก ใส่ละลูกเพิ่น โอ้ อันพ่อใหญ่เรานำหาอยู่วังหัน นำหาตัวลูก มันขี้ดื้อ มันแล่นนำผู้สาววะ ให้เท่าไหร่นะห้าง
5,000
5,000 15
สอง
ซาว
ซาว สอง ซาวห้า
ซาวห้า โอ้ เป็นโคม นึกว่าตัวเดียวครับ
ซื้อแพง
ซื้อแพง ซื้อให้แพงๆ หน่อย
คนเวียด ให้ คนเวียดละชื่อละแพง
ซื้อให้แพงๆ หน่อย คนไทยจะได้มีกำลังใจเลี้ยง หางัวอ้วนมาให้ ฮะ
Cho con mẹ chạy trước. Trả 25 25.
เอา หมู่บ้านก็พ้อกันครับ อยู่สนามโคกเจริญ เวียดกลุ่มหูเหลืองครับพี่น้อง เตรียมสติกเกอร์เหลืองไว้ถ้าผูกเข้าแล้วพี่น้อง 25 เป็นแม่ลูกครับ 25,000 แต่ว่าลูกจักแล่นไปทางใด นำเพิ่นไปนำหาอยู่ งามไผเนาะ เดี๋ยวเนาะ ตัวนี้เนาะ แดงๆ นี่ ฮะ นี่บ่ ของเจ้าบ่ให้ แม่นางบ่ครับนี่ โอ้ แม่มันท้องแรกครับ แม่สาวท้องแรก สูง 140 บวกครับแม่นี่
ไปเอาควายนิโกมาแต่ไสมาขายเด้อ
มันจักเดือนละห้อย
โอ้
2 เดือนกว่าครับ
2 เดือนกว่า
3 เดือนแล้ว เพราะว่างัวอยู่บ้านผม ผมเอาไปเสื่องให้เขาเจ้า
2-3 เดือน ทับโตบ่
แก่ผสมเพิ่นครับ ผมได้สองดอกติด
เฮามีพ่อพันธุ์
เออ
ครับ
พ่อพันธุ์อยู่บ้าน
ครับ เพิ่นไปสมเองครับห้อย งัวอยู่บ้านเพิ่น สมมาแล้วก็เพิ่นก็จับมาปล่อยครับ สีแดงเข้มครับ แดงเข้มมิลิพี่น้องตัวนี้ อนาคตไกลครับ ท้องแรกลูกแรกประมาณ 2 เดือน 3 เดือน เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ 25 ครับ
25,000 ต่อได้เนาะ
ต่อได้อยู่ครับนิดหน่อยเด้อ
ครับ ครับ จักหน่อยครับ โอ้ งัวปานนี้พี่น้อง แม่ม่านพร้อม 25 ตัวน้อยแม่นบ่ครับ ตัวผู้
ตัวน้อยก็แม่นครับ
สายขุนสายเนื้อครับ อันนี้เท่าไหร่ครับตัวนี้
ห้อง 16 ครับ
16 ครับ 16,000 ความสูงสิประมาณ 130 บวกครับตัวนี้ ผู้แก่ๆ พี่น้อง อ่ะ นี่ เนื้อเป็นเนื้อครับ เอาเบอร์โทรไปแน่ฮ้อย
080
080
9826
9826
855
855
ครับ
ฮ้อย
ฮ้อยทิ้งครับ
ฮ้อยทิ้งเนาะครับเนาะ บึงกาฬ อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับฮ้อย ฝากงัวเลี้ยงครับ จำๆ เลยพี่น้อง แม่ม่านท้องแรก โอ้ คือคักแต่ฮ้อย หน้าตาเนี่ย
ตัวนี้ 7,500 ต่อรองได้
ครับ สองแม่นางครับพี่น้อง งัวเลี้ยงครับ แม่นางน้อยสองแม่ แดงๆ พี่น้อง ตัวนี้สูงสิประมาณเมตร 10 เมตร 15 ครับ 7,500 เนาะครับเนาะ ตัวนี้ ต่อได้ครับ หนาๆ เลยครับ ตัวนั้นนี่ใหญ่ขึ้นมาครับ น่าจะลูกหลอด 100% ครับตัวนี้ ได้ยินว่าลูกหยังก่อนตัวนี้ หมอหนามเพิ่นเว้าอยู่เมื่อวานนี่ ลูก KF31 มั้ง ครับ หนาๆ ย่นๆ นี่พี่น้อง แดงๆ ครับ เครื่องดำ นางน้อยตัวนี้สูงประมาณเมตร 20 ครับ เท่าไหร่ฮ้อย สาวน้อย
500 จ้ะ ต่อรองได้
14,500 ต่อได้เนาะครับเนาะ อนาคตแม่บล็อกครับ ตัวนี้ก็ได้ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
096
096
365
365
0317
0317 พ่องัวหมอหนามเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ ฝากพี่น้องครับ แม่นางสองแม่ครับ โอ้ เบิ่งชุดใหญ่ครับ ชุดงัวงาม สี่โตครับชุดนี้ ฮ้อยเพิ่นกำลังคุยกันอยู่มั้ง ต่อรองกันอยู่นี่พี่น้อง
ได้บ่ ถ้าได้ก็เฮ็ดไปโลด
โอ้ย มันขาดทุนอยู่นี่
ให้ 52 จะได้ 55 7,000 กับ 5,000 7,000 กับ 5,000 แหม มันก็ตก 9,000 กับ 6,000 อยู่เนาะ
ชุดสี่ครับ ฮ้อยอินอยากได้ 55,000 ฮ้อยยุ้ยให้อยู่ 52,000 ครับตอนนี้ สี่แม่พุ่นตัวนี้ โอ้
สี่แม่เลย
น่าจะเป็นแม่ลูกบ่ แม่ลูกทั้งสองโคม
แม่ลูก
ครับ แม่ลูก ลูกตัวเมีย
อยู่บ่ เอาเบิดอ่ะ
เวียดก็มาบัดนี้พี่น้อง
ให้เท่าไหร่
บ่ เขาสิซื้อทั้งหมดเลยนะ เขาสิแยก
ขาย มีสักกำบัดทำได้ขายแพงกว่าเก่า
มันจะขายเท่าไหร่
ต้องเบิ่งเฮาซะก่อน
ผู้ขายก็ดึงได้ครับ ดึงเกมได้เลยพี่น้อง มีผู้มาให้แข่งกันจังซี่ ฮ้อยเวียดอยากได้เฉพาะตัวแม่ครับ ฮ้อยอินอยากได้ ถ้าแยกตัวแม่นี่ ฮ้อยอินสิเอาตัวละ 20,000 ครับพี่น้อง
52,500
ฮ้อยเวียดให้อยู่ 18,500 ครับ ตัวแม่ครับ เฉพาะตัวแม่ ตัวใหญ่ สองแม่ครับ โอ้ ตัวนี้แล้วเหรอบ่ฮ้อย ยังบ่แล้ว
ของเพิ่น
ของฮ้อยอินคือกันบ่
ของฮ้อยอิน
หลายปานใดล่ะ เราสิเอาตัวนี้
30,000 แล้วว่า
โอ้ เท่าใดเกาะ
30,000
30,000 โอ้ย เขาเจ้าเลี้ยงได้เนาะ มาเลี้ยงได้
เนาะ
ครับ เลี้ยงได้ใหญ่ได้งามแท้
หัวอาหารตัว
หัดหัวอาหารเข้าไปเบิ่งดูว่าติ ครับ สิบ่ได้บ่ราคา
เอา 500 ไปแล้ว เกิน 200 นะป๋า 200
แล้ว 25
นั่นดิ <laughs> มันราคากันนะ
แล้วเรียบร้อย 25,000 ครับ
เรียกอะไร 3,000 เลยหนู
เวียดให้ 23,000
ไทยซื้อ 5,000
ไทยซื้อ 5,000 โอ้
ไทยกี่แล้วเก่งเนี่ย
สู้ไทยบ่ได้ตัวนี้ เวียดว่ามันซื้อ 25,000 ขายให้มันเลยว่าซั่น เขาก็ขายอีหลีแหล้ว ฮ้อยอินขายแล้วครับ เรียบร้อยครับ 25,000 ตัวนี้ มึงกันนะ มึงเวียด ลูบใส่งัวงามกันนะพี่น้อง ได้ยินแต่ว่า 3,000 3,000 23,000 มั้ง มันอ้วนหรือมานบ่นี่ 700
นอนมานอนมานอน
เพิ่นให้อยู่เท่าใด เพิ่น โอ้ เพิ่นให้ 22 ใกล้แล้ว ใกล้กันแล้ว เหลือหน่อยเดียว สู้ๆ ฮ้อย สู้ๆ
2,000
ให้ 2,000 เหลืออยู่หน่อยเดียว สู้หน่อย สู้หน่อย
ลุกไปกับบ้าน
กลับบ้าน <laughs> ไม่สู้แล้ว มานหรือหมันฮ้อยนัด
ผมบ่ได้ตรวจหาครับ
บ่ได้ตรวจครับ
แล้วคนเวียดซื้อหลาย ซื้อตึกซื้อแพง บ่ขาย บ่ขาย เออ ลุกไปกลับบ้านเลย สามตลาดขาย 20,000
อยากได้ 23,000 ให้กันอยู่ 22,000 โอ้ย ค่ากันอยู่หน่อยเดียวหนึ่งพี่น้อง
ไปตลาด สามตลาดละขาย 20,000
ไปตลาดที่สามก็สิขาย 20,000 นะ
สองบ่ขาย
ไปตั้งหลักใหม่ สู้กันสนามหน้า มันหลุบ ปล่อยบ่ได้ เห็นใจผู้เอามาครับพี่น้อง อ๋อพ่อสีแดงได้ควายผูมาคือกัน
นะครับควายผูครับ
สายเนื้อ
งามๆโกโก้สายเนื้อ
ครับ
พันก็ได้
สูงประมาณ 130 พี่น้อง
135 อยู่หรอกครับ
135
ครับผม
เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
นี่เปิด 25,000 นี่นะครับ
25,000 เนาะ อ้วนๆ ครับ
แพง ต่อได้อีกหมดเมื่อ
ผู้ใดต่อได้ พวกแข้งขาบ่มีหยังเนาะครับเนาะ ประกันให้
ครับ
ครับผม เอามีตัวเดียวเนาะ
มีตัวเดียวครับ
25,000 เบอร์โทรครับ เบอร์โทรครับผม
080 ครับ
080
005
005
2289 ครับ
พ่อสีแดงพรเจริญ
ครับ พ่อสีแดงพรเจริญของถือครับ มีผู้เดียวนี่นะครับ
ขอบคุณครับพ่อสีแดง ฝากพี่น้องครับ ครับผม สวัสดีครับ เอาได้หยังมาฝากพี่น้อง
โอ้ย แม่นรถเป็นฮอดเรื่อยๆ
ฮ้อยไพรับเหมาแถวนี้
เอานี่ครบนี่แม่ลูกลูก
แม่ลูกลูกผู้ อ่ะ สายบ้านๆ ครับ เปิดเท่าไหร่ครับ สายบ้านๆ เฮา 14,500 เอาตามงบเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดงบบ่หลายอยากได้ควายไปเลี้ยงครับ ลูกตัวผู้แม่ก็สิประมาณ 127 28 นี่แหละความสูงพี่น้อง
เอาบัดนี้ดอนกับดำนี่เด้อ ตัวแม่เด้อตัวดำน่ะ
ไอ้แพ็คคู่บ่
แพ็คคู่นี่ครับ
มีทั้งดอนทั้งดำครับพี่น้อง แม่นางบ่
อ่ะ ตัวผู้ตัวนี้
โอ้ ดอนๆ นี่ผู้
ตัวนี้แม่นาง
ตัวนี้แม่นาง
ครับผม
เป็นแม่สาวบ่ครับ หรือแยกลูก อ่ะ แม่สาวเนาะ
เอา 18 คู่นี่ครับ
18 ถืกตัวละ 9,000 พี่น้อง ต่อได้บ่ ต่อได้บ่
ครับ ก็คุยกันได้ระยะทางเนาะครับเนาะ
คุยกันเบิ่ง
ครับ กันเอาแต่บักดอนก็ได้
โอ้ แยกก็ได้
แยกก็ได้ครับ
ครับ
เอาแต่บักดอนเนี่ยแพงอยู่เด้อ
หมื่นบ่
หมื่นปลายอยู่แล้วครับ
หมื่นกว่าเนาะ อ่ะ คุยกันเบิ่งพี่น้อง
ชุดสามครับ
ชุดสาม
ชุดสาม ตัวแม่ตัวเอื้อยเพิ่นนี่
เพิ่นเป็นแม่ลูกกันเบิดบ่
ครับ แม่ลูกมันครับ แม่มันม่านเลยครับ หลายเดือนเลย 3-4 เดือน นี่ลูกนี่ตัวผู้ กล้วยปีลูก ปีลูกครับ
ลูกน้อยตัวผู้
ครับ
ลูกใหญ่ตัวแม่
ครับผม
ในท้องกะมาน
ม่านครับ
ชุดสามได้สี่
ครับ
จักเดือนก่อท้อง
ท้อง 4-5 เดือน 4 เดือนกว่าแล้วครับ
ท้องออกใหญ่แล้วพี่น้อง
จนย้อน
ความสูงสิประมาณ 125 นี่แหละพี่น้อง
ประมาณนี้
ครับ เท่าไหร่ครับชุดสามได้สี่
19,500 ครับ
19,500
ครับ สามตัว
โอ้
19,500 ครับ
มีเงินบ่ฮอด 20,000 ก็ได้ควายไปตั้งคอกแล้วพี่น้องชุดนี้
19,500
ได้สองแม่แน่ๆ ครับ ทั้งนอกนี่ แล้วก็ได้ผู้น้อยตัวหนึ่ง
แล้วก็นี่ชุดสี่บัดนี้
ชุดสี่
นี่ครับ ตัวนี้
ผู้อันเป็นแม่ลูกกันบ่หรือยังไงฮะนี่
ลูกโคมนี่
แม่ลูก ลูกตัวผู้อันนี้
ลูกตัวผู้นะ ลูกตัวแม่
อันโคมนั่นลูกตัวแม่
ครับ จะขายยกชุดนี่ครับ
ยกชุด ชุดสี่ สามแม่ ผู้น้อยหนึ่ง
ครับผม 27
27,000
ครับ ถืกโคมละ 13,500
ถืกโคมละ 13 ปลาย
ครับ ตัวนี้ใหญ่เลย ลูกคุณเพลงเขาแล้วแม่เพิ่นม่านพร้อมตัวนี้ครับ นี่แม่
ตัวใดแม่มัน ตัวนี้
ครับ ลูกตัวนี้ ตัวนี้ ลูกตัวนี้
ชุดสี่ได้ห้า
ชุดสี่ได้ห้าครับ
ครับ ชุดนี้ ความสูงสิประมาณ 127 ครับ แม่นี่ อ่ะ ทั้งสองตัวละ สูสีครับ ความสูง
แรกเด้อ
ลูกแรกลูกตัวแม่ อ่ะ ตัวนี้ลูกแรกลูกตัวแม่ ตัวนี้ลูก สองลูกสามในท้อง
แม่นลูก
ครับ
ลูกเพิ่นครับแข้งเขาเรียบร้อย
ครับ ใส่เขาใส่หยังให้แล้วผู้น้อยตัวนี้
มานี่นักอีกสองโคมนี่โคมหนึ่งครับ
ครับ
เบิ่งรถกินหญ้าแปลนหมดประเทศเลย
อ่า
ครับ
เอามาผูกไว้นี่งัวควายยิ้มครับ สนามนี่หญ้าหลาย
อ่างดีครับอ่างดีแม่ลูกผู้
ลูกตัวผู้กินยารับประกันกินยารับประกันรับประกันกินยาดี
16,500
16,500ลูกตัวผู้แม่เป็นยังไงครับตัวนี้ท้องว่างเรื่องใด
เอาที่ท้องว่างไปเนาะครับ
อ่ะคุยกันท้องว่าง สูงดีตัวนี้ใหญ่แล้วสูงประมาณ127 28ครับแม่นี่
ประมาณนี้แหละสุดโคมหนึ่งครับผมนี่
อ่ะข้างหลังบ่
พี่พ่อให้หญ้าคือกัน
โอ้ยควายมันสะอ่อนหญ้าครับพี่น้องพี่น้องเขาเลี้ยงควายช่วงนี้อาจจะเฮ็ดให้เฮ็ดนาอาจจะบ่
ดีอยู่ครับ
อาจจะบ่มีหม่องเลี้ยงครับ
ปล่อยให้กินเลยนี่ 14,000ครับผมนี่
14,000ลูกตัวผู้เนาะ
ตัวผู้ครับในลูกสองตัว
ครับ แม่สูงดีอยู่ผมพี่น้อง127 28บ่คือบ่ขาดดอกตัวนี้ก็ได้ เท่าใดก็ครับคมนี่
14,000ครับ
14,000อ่ะมาคุยกันเบิ่งมาชุดใดก็ได้
ไกลกับบ่ยากครับ
เอาเบอร์โทรครับ
อ้าว083
083
535
535
9892
ฮ้อยไผ่วานอนครับผมขอบคุณครับครับผมอ่ะมีหยังก็สอบถามเพิ่มเติมครับหลายตัวพี่น้องหลายชุดหลายตัวครับอ่ะบรรยากาศมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักกว่านัดที่แล้วอยู่พี่น้องหมานอยู่บ่ปุ้ย
มานี่ครับ
พอได้อยู่แม่นบ่
ห้าตัววันนี้
ห้าตัวเวียดหรือไทยได้นำ
ได้อยู่ครับ
ได้อันปล่อยให้เวียดหรือปล่อยให้ไทย
ไทยครับผมไทย
ขายให้ไทยน้ำกันนี่แหละเนาะครับ
ไอ้ผิดไปใส่เลยไอ้ผิด
บรรยากาศกลับมาซื้อขายคึกคักครับพี่น้อง ซื้อได้ยักตัวมื้อนี้
ได้สอง
ได้สองได้สี่ครับ ได้ขายสองเอาได้การครับนี่บรรยากาศคึกคักครับ นัดนี้ใส่ได้ใครกว่านัดก่อนนี่พี่น้องแล้วบ่ฮอยสุพีตัวนี้ฮะ
เขาให้12
โอ้อยากได้13อันนี้ก็ค่ากันอยู่1,100โอ้ลูกแดงยังคืนครับอันนี้ก็ได้ แม่ขาวลูกแดงเอาสำหรับสนามกุลคำเมื่อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงแห่งใจครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ